ปรัชญาการดำรงอยู่ของกล้วยไม้ วันนี้เราจะตามการเดินทางของชายวัย หกสิบเก้า ปี ที่เดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์นะครับ จากอำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ไปยังอำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ คือคุณนิกรคำใหญ่นะครับ ชายผู้มีอายุ หกสิบเก้า ปี ไปคุยกับคุณชนะนะครับ ที่รีสอร์ทอำเภอเชียงดาว สำหรับผมคิดว่าการเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์มันไกลมากนะครับ เพราะว่ามอเตอร์ไซค์แกก็คันเล็กๆนะครับ จุดหมายปลายทางก็คือหมู่บ้านถ้ำนะครับ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ครับ ก็คือถ้ำเชียงดาวนั่นแหละครับ จากนี้ไปอีกไม่กี่เมตรนะครับ ก็จะเป็น แนวของต้นยางนานะครับ ซึ่งผมทำไปคลิปก่อนนะครับ ที่ คนส่วนใหญ่เรียกว่าประตูสู่เมืองคองนะครับ ก็เห็นต้นไม้ใหญ่ที่มีกล้วยไม้ แกก็จะแวะถ่ายรูปนะ ก็ชีวิตของแกก็คือกล้วยไม้นะ เพราะว่าพี่นิกรแกเรียนจบเกษตรนะครับ ค่อนชีวิตของแกก็คลุกคลีอยู่กับกล้วยไม้นะ แกก็พยายามที่จะ เผยแพร่ความรู้ให้คนอื่นเข้าใจในแนวคิดของแกนะครับ ตรงนี้คือประตูสู่เมืองคองนะครับ ที่มีต้นยางอยู่สองข้างทางนะ ผมสปีดวิดีโอนะครับ เพราะว่ามันยาวมากนะครับ แกเดินทางนะครับ ก็พยายามจะทำคลิปนี้ให้สั้นที่สุดนะ คือความจริงน่าจะเอากล้องติดไว้ที่บนศีรษะหรือว่าบนหน้าอกนะ จะได้ภาพที่ smooth กว่านี้นะ อันนี้ภาพมันกระเด้งกระดอนไปนิดหนึ่งนะ ก็เสียดายภาพที่สวยงามเหล่านี้นะ เห็นดอยหลวงเชียงดาวอยู่ตรงหน้าแล้วนะ ถ้ำเชียงดาวก็อยู่บริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูภายในหมู่บ้านถ้ำเลยนะ คือบ้านถ้ำเชียงดาวนะ สภาพของหมู่บ้านก็เป็นแบบนี้นะ อากาศค่อนข้างที่จะเย็นสบายนิดนึงนะ ไม่ร้อนมากเท่าไหร่นะ ที่เห็นซุ้มข้างหน้าคือวัดถ้ำเชียงดาวนะ แกก็ไม่แวะนะ น่าจะแวะไปที่โรงเรียนบ้านถ้ำก่อนนะ ที่นี่ก็คือโรงเรียนบ้านถ้ำนะ ที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ แกก็จะมาแนะนำเด็กเกี่ยวกับการใช้อินเทอร์เน็ตนะ ว่า จะค้นคว้าแล้วก็ หาความรู้เรื่องกล้วยไม้ได้ยังไงนะ ก็มาแนะนำให้เด็กๆได้รู้จักกับ เรื่องของชีวิตของกล้วยไม้นะ แล้วก็ นำชาวบ้านนะ ไปปลูกกล้วยไม้นะ ก็คือใช้กล้วยไม้ไปมัดติดกับต้นไม้นะ แถว บริเวณ หน้าถ้ำนะ แล้วก็ในป่าชุมชนที่หมู่บ้านถ้ำเชียงดาวแห่งนี้นะ พอดีผมไปแล้วไม่เจอแกนะ ก็เลยเข้าไปเที่ยวในถ้ำก่อนนะ ก็ภาพเหล่านี้แก บันทึกมาให้นะ ก็วานให้ผมตัดต่อคลิปให้นะ ผมก็ ทำหน้าที่ นำภาพนั้นมา ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกทีหนึ่งนะ นี่ก็เป็นภาพของชาวบ้านนะที่มาร่วมกิจกรรมในวันนั้นนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณ หน้าวัดถ้ำดอกคำนะ ซึ่งมีต้นไม้ที่มีอายุเก่าแก่หลายร้อยปีนะก็จะมี กล้วยไม้ขึ้นอยู่ข้างบนมากมายนะ พี่นิกรแกพยายามที่จะ เล่าให้ผมฟังนะว่าปรัชญาการอยู่รอดของกล้วยไม้ก็คือแกอยู่ของแกอย่างนี้มาหลายร้อยปีแล้วนะ เราจะต้องไปศึกษาการดำรงอยู่ของกล้วยไม้นะว่าเขาอยู่กันยังไงนะ ก็ กล้วยไม้ จะให้ดอกเมื่อได้รับความเย็นนะแล้วก็ออกดอกปีละครั้งนะ แกก็พยายามที่จะเอากล้วยไม้มา ไว้แถวต้นไม้ในที่ต่างๆของประเทศไทยนะที่บนดอยอินทนนท์ก็เป็น แหล่งที่ผมไปร่วมกับแกแล้วก็พาเด็กโรงเรียนเมตตาศึกษาไป ร่วมกันปลูกกล้วยไม้ไว้ที่ พระเจดีย์คู่บารมีนะที่บนดอยอินทนนท์นะครับ แล้วก็สถานที่แห่งนี้แกก็พยายามที่จะมาปลูกฝังให้เด็กชาวบ้านแล้วก็ได้นำความรู้ที่แกมีอยู่นะมาใช้เพื่อที่จะเอากล้วยไม้มาไว้กับป่านะแล้วก็แกเดินทางมาที่รีสอร์ทแห่งนี้ของพี่ชนะนะเห็นแค่ไปคุยกันนะ ก็คุยกันตามประสาคนแก่นะพี่ชนะก็อายุได้หกสิบกว่านะ น่าจะหกสิบสองนะพี่นิกรก็อายุ หกสิบเก้านะ แกก็บอกว่า บั้นปลายชีวิตแกก็อยากจะทำสิ่งเหล่านี้นะแล้วก็กล้วยไม้ก็คือตัวแทนของแกนะที่จะ
เออเดิมทีมันไม่มีถนนไม่มีอะไร
ยังคงอยู่เมื่อแก ตายไปแล้วนะ
ผมมาทำทั้งหมด
อืม
เกณฑ์ไม่ใช่เกณฑ์ขอชาวบ้านมาช่วยลงแรงกัน ตอนแรกธุรกันดาร
ครับพี่
เลยเดี๋ยวนี้ที่ดินราคาแพงหมด
น้ำที่นี่พี่เอาน้ำจากไหนมา
น้ำไม่ดีต้องเก็บ จากภูเขา
โอเค เห็นละ
ผมถึงทำอ่างใหญ่ไว้
พี่ พี่มองระบบรีไซเคิลได้เลย
ผม
นะ
คือเดิมทีมันไม่มีที่ราบเลยผมก็ขุดสระเอาดินขึ้นมาปรับ
ครับ ผมว่าสวยนะระบบรีผมมองดูพี่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ด้วย ระบบรีไซเคิลพี่ก็ทำได้ระบบไฟฟ้า ไฟฟ้าไอโซลาร์เซลล์ตอนเนี้ยเท่าไหร่พี่ตอนเนี้ย
ของผมเต็มเต็มระบบผมหมดไปเกือบห้าแสน
ใช้ใช้ได้ประมาณเท่าไหร่ อืม
ใหญ่ฮะระบบผมใหญ่
โอเค แล้วได้ ได้กำไอ
ได้กำลังผลิตเนี่ย ถ้าแดดดีเนี่ยแปดพันวัตต์
แอร์นี่กี่ตัวพี่
คือถ้าถ้าแดดดีนี่คือแอร์เครื่องใหญ่ๆเนี่ยสองเครื่องสามเครื่อง
อันอันนี้ของพี่ใช่ไหมเนี่ย ผมเอารถจอดตัวนี้เพราะว่าผมผม ผมผม ไม่คือคือผมจะเอารถไอ ผมให้มันกล้องทำงานพี่ผมผมจะได้ได้วิวที่สวยด้วย ไม่มีใครขึ้นมานะพี่นะ โอเค
ก็เป็นบรรยากาศที่ถือว่าสวยงามนะก็คือมีท้องฟ้าแล้วมีภูเขาที่ กว้างไกลนะ ก็ไปคุยกันที่ ตรงซุ้มข้างหน้าเนาะนะก็มีวิวสวยงามอยู่นะ คนแก่สองคนนั่งคุยกันนะก็ เป็นแนวคิดของคนแก่ว่าเขาอายุก็มากแล้วก็อย่าไปเอาอะไรมากนะเขาก็อยากทำอะไร ให้ฝากไว้นะ คือเอากล้วยไม้เอามาฝากไว้กับต้นไม้ที่อยู่ตามป่านะ ก็คือทำแล้วมีความสุขก็ทำนะ คุณชนะเขาพูดอย่างนั้นนะ นี่ก็คือ ที่ที่เขานั่งคุยกันนะ ก็ฉากหลังก็เป็นภูเขานะ ก็แนวคิดนี้ผมถือว่าโอเคนะ คือต้นไม้ก็เป็นตัวแทนของเขานะคือเขาตายไปแล้วก็ยังมี กล้วยไม้ที่จะอยู่กับต้นไม้เหล่านี้ไปอีกนานนะครับ เขาคุยกันเสียงเบามากนะฮะเดี๋ยวลองฟังดูนะครับว่าเขาคุยอะไรกันบ้างนะ
เดี๋ยวผมกลับไปผมประสานกับเขาให้เสร็จก่อนนะพี่นะ แล้วเสร็จแล้วผมจะขึ้นมาพร้อมกับ ผมจะเชื่อมโครงการโรงเรียนให้ได้พี่ เราจะเอาโรงเรียนเป็นหลักแล้วกันเอาเอาเอาเด็กเป็นหลักพี่ แล้วก็ไปต่อป่าชุมชนพี่ ยังยังไม่คุยถึงวัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พวกเขาไป ทำกันเองตรงนั้นแต่ว่าเราจะเอา เอาเด็ก กับป่าชุมชน แล้วก็เป็นหลักในการทำงานครั้งนี้นะพี่นะ สามวันผมให้คำตอบพี่
ใจเย็น
ผมผมทำงานผม ผม พี่ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ๆผมหกสิบสอง
ผมเก้าสิบหกพี่
ตอน นะ
เก้าหก จะเจ็ดสิบละน่าจะเจ็ดสิบอ่ะพี่ชนะนะ ผมมองดูอีกไม่เท่าไหร่ผมตายแต่ก่อนตายเนี่ยผมน่าจะทำอะไรให้มันเป็นเรื่องเป็นราวกว่านี้
ก็ก็คิดเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเรา
คือเราเราก็อยู่มาปลายชีวิตแล้วจะไปเอาอะไร ธุรกิจผมก็ไม่คิด
ถูกต้อง
ก็คือเราทำแล้วมันเกิดความสุขด้วย แล้วก็มันฝากอะไรไว้ให้กับคนข้างหลัง
คือทำอะไรแล้วมีความสุขก็ทำไปนะในช่วงที่เรายังมีชีวิตอยู่นะ